ยายยายรู้จักแกไหม รู้จักไหม
จ้า
รู้จักเลย
จ้า โอ้ย ไอ้รถทุกของไอ้จ้ามาให้เบิ้ง
ไม่ใช่ฮุกครับ
แต่วัดบ้านฝ่ายน่ะ
ไฟไฟรับ
ให้มาเห็นนะ มันต้องเข้าฝั่งไหนที่กระจกมันลดได้อะ
ครับฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงเปิดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้พี่เปิดไม่ได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กระจกเปิดฝั่ง
โอ้จะโอ้จะรถก็ไม่ได้มาอีก ที่ยิงกระจกก็ไม่ได้ไม่มีอีก เจ็ด ที่ยิงกระจกไหม
ก่อนครับ หยิบโทรศัพท์เข้ามาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไปน่ะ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  โทรศัพท์ก็พอโทรไม่ ไม่มีติดเลยเอาบอลเอาบอลมา บอลมาก่อนบอลมาก่อนเอาบอลมาบอลมา
ผ้าผ้าไปลงไปรอรับ อันนี้น่ะใส่ชุดน่ะลงไปรอ มึงก็ลงเร็วเถอะคือคนเลย
รับรับรับ ทางไหนทางไหนครับ เข้าใจเดี๋ยวลอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไป ดูดูแกพอเดี๋ยวแกไปลง
ล็อกไปเลยล็อกไปเลย กระเป๋าตังค์ม้ออยู่
อยู่บ้านอันหลง
โอ้ประชาชนมานั่งรถของแม่ครับ
ท้ายกันนั่งคนไปดูรถเลยนะ